พอ่ะอุ๊ยสวัสดีค่ะ
ฮา ยสวัสดีค่ะโฟม
สวัสดี
ไปทะเลกลับมาแล้วเหรอคะ
ฮัลโหล
กลับมาแล้วค่ะ
พี่พิชีสวัสดี
ทำไมพี่โฟมไม่ดำเลย
มันแค่น้องเขาแดงน้องเขาแดง
ดำอยู่แต่ว่าไฟมันสว่าง
น้องเขาแดง
ไฟมันสว่าง
อ๋อ ไปดำน้ำใช่ไหมคะ
อาหารที่ร้านอร่อยมากเลยน้องโฟม
ขอบคุณค่ะแต่วันนั้นไม่ได้กินชีสเค้กนะ
ใช่หนูอยากกินอ่ะหนูไปมาสองรอบแล้วยังไม่ได้กินชีสเค้กสักรอบ
แต่พี่กลับไปอีกรอบนะพี่กลับไปซื้อชาร้านน้อง
อุ้ยขอบคุณ
แต่ take away แต่
ค่ะ
take away
พี่บูมกินอะไรอ่ะ
ข้าวผัดสตอ
พี่บูมกิน
ทำเองเหรอ
กินอ่ะ
กินครัวซองไปแล้วก็กินข้าวผัดสตอต่อ
เอาตกลงแล้ววันแล้ววันอาทิตย์เธอจะพาฉันไปเดินซื้อช้อปปิ้งของหมาไหม
ไปไปไปเดี๋ยวหนูกลับมาเพราะหนูมีไปประกวดงู
อุ้ย
โอเคฉันฉันจะไปให้กำลังใจแล้วเชียร์เธอแล้วชูป้ายไฟ
ไปถือป้ายไฟด้วยนะ
ถือป้ายไฟถือป้ายไฟ
เคยแบบเคยอยากเลี้ยงงูมากๆเลยอ่ะ
ทุกคนพี่เคยเลี้ยงงู
เลี้ยงสิคะน่ารักนะ
เจมไม่ให้เลี้ยง
เลี้ยงเลยมันน่ารัก
ทำไมพี่เจมส์กลัวงูเหรอ
เขากลัวหมาโดนโดนโดนหมาหมากินอ่ะโดนแบบงูกินหมา
มันก็เลี้ยงงูที่ไม่กินสิ
อ๋อ น้องตัวเล็กก็มีลูก
ไม่มันเราเลี้ยงในตู้ดิแบบ
ใช่ใช่พี่เค
ใช่แต่ว่าก็แบบเออกลัวหลุดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยแต่มันหลุดได้นะบูมพี่ก็เคยเลี้ยงมันก็หลุดออกมานะมันก็ออกมาได้นะแต่ว่ามันไม่ทำอะไรแค่นั้นเองมันอิ่ม
มีคนดังมากเลยอ่ะ
อืม
อ่ะ
เอาละ ไม่มีเทพด้วยวันนี้
ไม่มีเหมือนกันพวกเรานั่งชิว
วันนี้พี่ ใครพอจะมีเทพให้บ้าง
พี่พี่ จอขวานี่เขาเซียนมากเลยค่ะพี่แพง
ได้อยู่กับน้องโฟม
คือพี่บูมก็ชนะไปเลย
พี่บูมนั่งกินข้าวเฉยๆก็ชนะ
ๆอืม
เออใช่เดี๋ยวดูเดี๋ยว
ได้อะจริง
ใช่ชีเลิศมาก
ดูคะแนนพี่บูมนะพี่บูมแบบไม่ต้องพูด
เอ่อคนที่มาใหม่นะคะฝากติดตามกดใจส้มให้หน่อยนะคะ
นี่คือต้องพูดว่าอะไรนะกดหัวใจเนาะแค่เคาะ
ใจ
ๆพี่
เคาะ
ส้มให้แพงหน่อยนะคะ
ผม ขอบคุณนะแชร์อะไรให้พี่ผมกล้อง
เคาะจอเคาะใจให้หน่อยนะคะ
เรา tap the screen ไปก่อนค่ะทุกคนไม่เป็นไร
ตลก ตลกตลกมิ้นอะ
ฉันฉัน tap เองได้ป่ะเพราะว่าฉันกลัวไม่มีใคร tap ให้ฉัน
มินเรียกว่าพี่ผม
พ่อช่วยแท็บหน่อย
คือชื่อเขาว่าผมก้องบุญยวัฒน์เรียกเขาว่าพี่ผมแค่นี้ เขาเจ็บ
สวัสดี พี่บูมรู้ด้วยอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อเต็มเขาว่าผมก้องบุญยวัฒน์มิ้นเรียกเขาว่าพี่ผม
ใช่
คนไทยอ่าน สามคำถึงเว้ย
อ่าน มิมินอ่านแค่สองคำเวลาทุกวันนี้มันพิมพ์หาพี่มันยังพิมพ์ผิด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 ถูกถูกเลย
ใช่หนูพิมพ์ไม่ค่อยรู้เรื่อง
เจ็บปะ พี่ผม
พูดก็ไม่รู้เรื่อง
พ่อเคาะให้หน่อย
ทุกคนฝากขอจอหน่อยค่ะ
ฝากเคาะหน่อยนะคะ ใครที่เพิ่งมาฝากกดใจส้มให้แพงหน่อยนะคะขอบคุณนะคะ
พี่ผมนั่งกินขนมไม่ได้นั่งกินขนมค่ะ
พี่โฟมพี่โฟมไม่ไปใช้เช็ดเช็ดของเจมส์เหรอเช็ดสวยๆอ่ะ
มันตั้งยากอ่ะ
เอาเหรอ
มันต้องไลฟ์กับคอมแล้วมันก็ต้องตั้งค่าไมค์อะไรไม่รู้อ่ะโฟมทำไม่เป็นโฟมเกลียดการแบบพวก gadget มากเกลียดเทคโนโลยีอ่ะ
เจมส์นางชอบ gadget
ใหม่เขาแบบตั้งเลยอ่ะเห็นของเจปุ๊บวันรุ่งขึ้นเขาซื้อมาเลยอ่ะ
เออ
เออซีรสนะ
เขาไม่ได้ซื้อคุณมิ้นเขามีทุกอย่างที่บ้านเขาไม่ทั้งหมดที่เขาทำเขาไม่มีอุปกรณ์อะไรใหม่เลยเขาเป็นอันที่เขามี
ใช่ใช่ของเจมอ่ะน่าจะมีแต่คนใหม่คือแบบให้ทีมงานไปนั่งต่อ
อ๋อใช่ใช่ใช่เต็มแบบ
ไม่ได้ละเธอมีฉันก็ต้องมีเดี๋ยวฉันจะหาบ้าง
อันนี้คืออะไรนะอันนี้คือ
อันนี้คูณสองค่ะ ใช่ไหมคะ
คือต้องมีดอกไม้ก่อนใช่ปะต้องส่ง
คนสู้ชีวิตพี่ก้องบอกขำใช่เออหนูจะขอโทษพี่ก้องบุญยวัฒน์ <laughs> เขาบอกเขาขำเลย
อ๋อนี่ไง
ฝากกดใจส้มให้แพงหน่อยนะคะขอบคุณนะ
กุหลาบสามสิบหกคน
กุหลาบสามสิบ
อู้
คะ
นะคะ
กุหลาบคนละดอกกุหลาบคนละดอก
หกดอกค่ะทุกคน
กุหลาบสามสิบหกคนกุหลาบสามสิบหก
ทุกคน
ขออยากได้
คนสู้ชีวิตพี่น้ำฝนขอบคุณครับอุ้ยพี่น้ำฝนปามาทั้งสวนแล้วเนี่ย
อยากได้ทุ่งดอกไม้ค่ะทุกคนสามสิบหกดอกได้ไหม้คะ
โอ ย
ขอบคุณนะคะ
ขอขอดอกกุหลาบสักสักสิบดอกก็ได้ค่ะของแพงฉันก็
อุ้ย
ขอคนละหนึ่งดอก
ดีใจละ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้
ทุกคนกุหลาบคนละดอก
เราได้แล้ว
ดอกกุหลาบบ้า
กุหลาบคนละดอก
ค่ะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
น่ารักมาก
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกสิบเอ็ดคนสิบเอ็ดคนสิบเอ็ดคน
อีกเยอะอยู่ ว้าวส่งดอกกุหลาบมาเดี๋ยวนี้
กุหลาบกุหลาบกุหลาบทุกคนทันไหม
เออ
ว้าวส่งดอกกุหลาบมาเดี๋ยวนี้
ทันไหมกุหลาบคนละดอกกุหลาบคนละดอกอีกสิบคน
จะไม่ทันแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ไปเร็วไปเร็วอีกหกคนอีกหกคน
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ไม่ทัน
อีกสี่คนอีกสามคน
ทุกคนนะคะ
อุ้ย ไม่ทันเหมือนกัน
โอ้
พี่น้ำช่วยด้วย
ขอบคุณครับ
โอ้ยน้องโฟมไม่ธรรมดา
พี่โฟมกับพี่บูมเป็นเป็นแบบเซียนแล้วพี่แพงเขาไลฟ์บ่อยด้วยพี่แพงต้องมาไลฟ์บ่อย
บ่อยเท่ากับทุกวัน
พี่ก็พยายามจะไลฟ์บ่อยๆนั่นแหละเอากับทุกวันนั่นแหละเข้าใจแต่ว่ากว่าจะกลับถึงบ้าน
ๆใช่ ดีแล้วค่ะขยันเก่งมากๆชื่นชมเลยอะอยากอยากทำได้บ้างแต่ยัง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวฉันฉันสัญญาฉันจะนอนดึกขึ้นแล้วฉันจะไลฟ์ตอนดึก
ไปให้
พี่โฟม
บ้าง
คุณมิ้นเจมส์ส่งให้
เอาเหรอ
อืม
ไปแล้วน่า
เจมเพื่อนขอ
ธุรกิจ
รัก
สักดอกได้ไหม
ครอบครัว
น่ารัก
ธุรกิจครอบครัวปะ
คนเรามี booster เราขอ booster หน่อยเราขอ
ธุรกิจครอบครัวเวอร์
booster
คุณรอยยิ้มวันนี้ขอได้ไหมอ่ะวัน
คุณลูกนัดขอบคุณค่ะ
โอ
เรามี booster ไหม
้ย
เทพรอยยิ้มเทพรอยยิ้มไม่ไม่แสดงตัวเลยนะวันเนี้ย
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณลูกนัด
เฮ้ยสุดปังอ่ะอันเนี้ย
รู้เลยเดี๋ยวต้องมีคนปาด
ของพี่บูมไง
ขอนวมหน่อยขอนวมหน่อยบ้านพี่บูม
โอ้ย
มีนวมไหมบ้านเรามีนวมปะ
ขอบคุณนะคะฝากกดใจส้มให้แพงหน่อยนะทุกคนขอบคุณนะคะ
พี่บูมเลิกกินข้าวได้แล้ว
ทุกคน ทุกคนผมอยากกินข้าวต่อช่วยมุมหน่อยทุกคน
ฮัลโหล from ฟิลิปปินส์ Hi
ทุกคนอยากอยากให้พี่บูมกิน
โอ้ย
เออพี่บูมนั่งกินข้าวเพลินเลยดูสิ
พี่บูมนั่งเฉยๆก็ได้แล้วเดี๋ยวมีคนปาดให้พี่บูมแน่นอน
ไม่มี
ใช่เดี๋ยวมีคนปาด
ไม่มี
แต่บูมไลฟ์ทุกวันไลฟ์กี่โมงอ่ะเดี๋ยวจะมาจอยด้วย
ก็ปกติประมาณสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยจนถึง
อ่าเสร็จงานแล้วก็กลับบ้านมาไลฟ์
ดึก
ใช่ค่ะ
เลิศ
ดึกคนจะเยอะจริงไหมคะ
จริง
ไม่จริงเหรอ
อ๋อเหรอ
บูมว่า
อุ๊ยขอบคุณน้ำฝน
ถ้าแบบเปรียบเทียบอะ ตอนไลฟ์เช้าอะคนเยอะกว่านะ
จริงเหรอยังไม่เคยไลฟ์เช้าเลยอ่ะ
แต่วันธรรมดามีคนดูเหรอพี่บูม
อุ้ยขอบคุณค่ะคุณ อี แซด วาย
ไลฟ์เช้าคนเยอะนะ
เอางี้ทุกคนก็ต้องลองดูทั้งเช้าทั้งกลางวัน
เดี๋ยวต้องลอง
ใช่มันแล้วแต่มันแล้วแต่ว่าคนที่ follow
ทั้งเย็นทั้งกลางคืน ใช่มันแล้วแต่ว่าใคร
อุ้ย
เราอะ
ของ
เก้าแปดทุกคนเร็ว
อืม
ชนะแล้วชนะแล้ว
เป็นยังไง
ดีใจจังเล
เย้ขอบคุณค่ะคุณรอยยิ้ม
ย
จานโฟมเก่งมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณ
ชนะต้องทำชีสเค้กแจกทั้งหมู่บ้าน
ใช่
อยากกินเดี๋ยวจะไปอุดหนุนนะที่ร้านมีใช่ไหมเดี๋ยว
ขอบคุณคุณจิรายุนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณเพื่อนพอช
พี่จะไปซื้อ
ค่ะพรุ่งนี้มีค่ะพี่แพงอยู่แถวนี้เหรอ
คุณน้ำฝนคุณลูกนัดคุณ
คุณพันคน
พี่
บูม
เบอร์บารมี
ไปทั่วละค่ะคุณน้องแต่ว่าพี่อะชอบกินชีสเค้กแต่พี่จะลองไปเรื่อยเลย
อายคุณอิด คุณนมเนยคุณเบบี้คนสู้ชีวิตคุณซูซู
ไม่ได้พี่ก็กดสั่งแก๊ป
ขอบคุณค่ะ
คุณสมหวังคุณนันนาคุณ
ถ้าถ้าอร่อยผมทำถ้าไม่อร่อยคนอื่น
พรคุณรักไม่มาขอบคุณครับ
อ่าโอเค
ยังไม่ได้กินเลยไหนเจมบอกว่าเจมจะขี่มอเตอร์ไซค์มา
อ๋อ พี่ปั๊มมาแล้วพี่ปั๊มมาแล้ว
ไปเชื่ออะไรของพูดไปเรื่อย
ไหนเจมบอกว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์มาส่ง
บ้านพี่บูมอยู่แถวไหนอยู่แถวนี้เหรอ
ก็ตรงมาเรื่อยๆ
ไม่ต้องผ่านบ้านหนูไปก่อนจนถึงบ้านพี่บูม
จากบ้านเจมตรงมาเรื่อยๆ
บ้านพี่บูมอยู่แถวไหนพ่อ
พัฒนาการ
จำไม่ได้มันบอกว่าจำไม่ได้
เอกมัยพัฒนาการ
อ๋ออยู่แถวบ้านพี่แอน
เออใช่
พรุ่งนี้ฉันจะกินสตอผัดกุ้งแล้วก็แกงไตปลาตามบูม เขาอยากมา
พี่บูมอ่ะดูดี
คนทำสตอผัดกุ้งเก่งนะ
อิ่มแล้ว บูว่าทำเก่ง
อ่ะเอาไงเราวันหลังเราไปไล่ร่วมบ้านเขาเลยไหมพี่แพงไปนั่งกินข้าว
รวบพี่ว่ารวบแล้วก็ไปนั่งกินข้าวด้วยกันนะคะ
เราก็ทำเก่ง
สั่งมาเยอะ
เราทำอร่อยมาก
เราก็ทำอร่อยมากผู้ชายชอบที่เราทำมาก
พี่แพงทำอะไรอร่อยบอกเขาไปเร็วหนูทำอะไรไม่ได้เลย
ๆก็พอทำได้ค่ะเรียนก็อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างตามอารมณ์
ขอหัวใจหน่อยนะคะ
ทุกคนรอบนี้เราต้องชนะนะ
ใครที่เข้ามาใหม่ขอหัวใจส้มหน่อยนะคะ
พี่บูมก็ต้องชนะทำยังไงให้ชนะอ่ะ
พี่บูมต้องเลิกกินข้าวได้แล้ว
พี่บูมพี่บูมกินไปเถอะพี่อนุญาตเพราะว่าหนูยังกินได้เยอะค่ะ
พี่ พี่บูมเพิ่งกินครัวซองไปแล้วก็เนี่ยจบด้วยข้าว
ครัวซองช็อกโกแลต
มิ้นท์เธอไม่อิจฉาเขาสิเธออิจฉา
ครัวซองอัลมอนด์
หนูหิวอ่ะหนูเห็นแล้วหนูอยากกิน
ที่เขากินได้เยอะ
กินครัวซองช็อกโกแลตไปหนึ่งครัวซองอัลมอนด์ ตามด้วยข้าวผัดสตอ
ของของร้านอะไรอ่ะครัวซองช็อกโกแลตของร้านอะไร
ไม่รู้อันนี้ที่แม่หมีซื้อมาฝาก
ขอ
พี่
อู้
ใช่
กำลังจะต้องให้ดอกไม้กี่ดอก
หรอ
ทุกคนเตรียมกุหลาบ
ทุกคนขอกุหลาบ
พี่แพง
โอ้ย
ฮะ
ไม่
หนูง่วงเลยค่ะ
ฝาก
ตรงนี้เจ็ดร้อย
กด
เขาบอกนาง
ร้าน
ใจให้
ง่วง
เค้กร้าน
หน่อยนะคะ
นางง่วงจริง
เค้ก
อะไรเจ็ดร้อยดอกคือใช่เหรอ
ไม่ใช่ของขวัญเจ็ดร้อย
โอ้ my god เจ็ด
โอ้
บาท
ร้อย
เออเออไม่เป็นไรหรอกไม่ถึง
เจ็ดร้อย
เอายังไงดีอะพี่บูมคนละสามร้อยห้าสิบ่มา
ใหม พี่ใหม่ช่วยหนูหน่อยพี่ใหม่
ไม่เป็นไรหรอกผมว่าไม่ถึงหรอกเจ็ดร้อยอ่ะ
ขอกุหลาบหน่อยน้อยไหมคะ
ปล่อยจอยเลย
support ผู้หญิง
ขอสัก
ใหม่เจ็ด
คนนี้
สิบดอกก็ดีใจแล้วค่
ร้อย อ๋อ
ใครให้ห้าร้อยบ้าไป
ะ
คุณเทพ
แล้ว
ใครีให้พ่อให้เหรอ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นั่น
โอ้ยน่ารัก
บ้านพี่บูมมาแล้ว ว่า
เย้พี่ใหม่ขอบคุณค่ะ
มา
เดี๋ยวจะคูณสองทุกคนรอก่อน
นี่ไงพอพี่บูมเลิกกินปุ๊บมาเลย
พ่อทำงานเวอร์เขาบอกทุกคนตอนนี้คูณสองนะคะขอของขวัญหน่อยได้ไหมคะ
คูณสองคูณสอง double double double
คูณสองทุกคนคูณ
เอาที่
เอ้
ทุกคน
แบบไม่ใช่เจมส์อ่ะทุกคน
ยสุดยอด
คุณรอยยิ้มแสดงตัวหน่อยวันนี้เป็น
โอ้ my god ขอบคุณนะ
go let's
เทพให้หน่อย
หุ
คะ
ได้ไหม
ยหุยหุยมันดูดเดือดมากเลย
ขอบคุณนะคะ
คูณสองคูณสองคูณสอง
คุณรอยยิ้มวันนี้เป็นเทพให้หน่อยได้
คูณสองทุกคนคูณสองขอบคุณ
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไหม
สู้เขาสู้เขาทุกคน
ขอบคุณนะพี่น้ำฝนคุณน้ำฝนขอบคุณนะ
เอาอีกแล้ว
Let's go
ตอนนี้
พ่อเอาอีกแล้ว
คูณสองอยู่
คูณสองใกล้แล้วใกล้หมดแล้วเร็วห้าสี่
คุณรอยยิ้มทำไมไม่เป็นเทพให้หน่อย
เฮ้ย สุดยอดปาดไปเฉยเลย
พี่สตี ขอบคุณค่ะ
โอ้ my god
พ่อพ่อของหน่อยให้คนอื่นเขามาส่งให้พ่อหน่อยสิ
โอ้ my gosh
อันนี้คือคือบ้านนู้นคือยังไงชนะเลยแหละ
อันนี้คือตกใจมากพอเห็นปุ๊บแบบโอ๊ย
ไม่ค่อยภูมิใจอ่ะ
มันไม่ค่อยภูมิใจ
มันไม่ค่อยภูมิใจเจมเหรอเจมเหรอ
เออ
ฮัลโหลน้องเจมส์
เจม
มันไม่ภูมิใจมันอยากให้แบบว่าให้คนอื่น <laughs> เขาให้
เจมมันไม่ออร์แกนิกอ่ะมันไม่ออร์แกนิก
เออมันไม่ออร์แกนิกอะ
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเปิดกล้องแล้วแป๊บนึง
ออร์แกนิกอยู่
อีกแป๊บเดียว
เอาจริงไหมเนี่ย
ไม่เอาแล้วไม่เอา
เกลียดมากเลยอ่ะความกล้องของเจมอ่ะ
อยากโชว์เขาเหรอ
คืออยากโชว์กล้องไง
เฮ้ยแต่เขาเจ๋งนะ เขามีกล้องของเขาอ่ะ
ให้คะแนนเลยอ่ะเต็มสิบ
เอาไปยี่สิบคะแนนเพราะว่า
แล้วก็มีเล่นกีตาร์ด้วยนะ
ใช่เมื่อกี้เขาเพิ่งเล่นไปเขาจะเป็น
นี่
นี่ไม่ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากเอาหมามาโชว์เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะมานั่งทำกับข้าวรอบนี้บูมกินข้าวเดี๋ยวรอบหน้าฉันทำกับข้าวแล้วกันเผื่อจะ
ดีเจ
ผัดสตอพี่แพงผัดสตอ
ชนะ ผัดอยู่ในครัวเลยจ้ะ
พี่แพงเวลาทำกับข้าวอะไรทำกับข้าวอะต้องระวังนะ
เออไม่กล้าทำไม่กล้า
ทำไมอ่ะ
ระวังอุปกรณ์
ทำเดี๋ยวโดน ใช่เดี๋ยวโดนบล็อก
เพราะอุปกรณ์แล้วก็ควัน
ขอบคุณคุณน้ำฝนค่ะ
ควันจะทำให้ปิว
อย่าหยุดแท็บทุกคนอย่าหยุดแท็บมือต้องหัก
อ่าพี่ยังไม่ค่อยรู้อะไรเลยบูมรู้ไหมพี่ไลฟ์ใหม่ๆพี่พี่แบบกดรับไลฟ์เจ้ามิ้นปุ๊บโดนบล็อกไปเลยสองวัน
เอาจริงเหรอทำไมอ่ะ
ขับรถ
อ๋อ
พี่แพงไม่รู้กฎพี่แพงทำผิดเสมอ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่ไม่แต่รถแต่ไม่ได้ขับรถแล้วเราไลฟ์นะคือรถมันติดแล้วจอดรถรถมันจอดอยู่แบบเป็นชั่วโมงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
I love TikTok นะคะ I love TikTok
อ๋อ I see
เออ
เราพูด I love TikTok นี้มันช่วยจริงไหมอ่ะพี่บูม
แต่ว่า
จริงเหรอ
จริงเหรอ
I love TikTok ช่วยปะ
แค่ทำให้ เอ ไอ งง
อ๋อเอ
I love TikTok
ไอ จะงง
ฝากกดใจส้มด้วยนะคะทุกคน
พี่เกียจแบบอิ่มแล้วง่วงเลยเนี่ย
เออเลิศนะเธอกินแล้วเดี๋ยวเธอก็เป็นกรดไหลย้อนนะบูมเดี๋ยวก็เพิ่ม
ไม่เขานอนตีสามเขาต้องไลฟ์ถึงตีสามวันเนี้ยเขากินเยอะขนาดเนี้ย
วันนี้วันแรงงานกินได้
ถูกค่ะ
ไม่วันนี้ cheat day cheat day
เอาหมามาเอาหมามา
เอ้ยเจ้าตัวน้อยน่ารั
หมาพี่ภูมิน่ารัก
ก
เอาหมามาเรียกคะแนนหน่อยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแฮปปี้คุณแฮปปี้เขา
โอ้โอ้โอ้
ทุกคน
คือนางก็บอกว่าฉันหลับอยู่เธอจะปลุกฉันทำไมโอ้เอ็นดูนาง
ใช่มันตลกมากเลยอ่ะ
คนช่วยหน่อยมี booster ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
มี booster ไหมคะ
ไอ้ยคนดีไปไหนแล้วคนดีวิ่งหนีไปไหนแล้ว
อุ้ยมีคนเอาหมามาคาเวียตื่นลูกคาเวีย คาเวียตื่น
ไปละ
ตื่น
คนดีวิ่งหนีฉันไปละฉันวิ่งมาชาร์จแบ
เข้าไลฟ์เข้าไลฟ์
แม่หน่อยหวานใจช่วยแม่หน่อยอีกสิบห้าวิสิบสามวิหวานใจ
ตนางวิ่งหนีไปละ
หวานใจช่วยแม่หน่อย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อุ้ย เราจะชนะแล้วเราจะชนะแล้วน่ารักมากเลยน้องผมชื่ออะไรอะคะ
ที่หวานใจค่ะ
ชื่อหวานใจน่ารัก
ก็คือ คือทุกคนอะหมาหลับแล้วก็ไปปลุกหมามาหมดเลย
ใช่เรียกหมามาเรียกคะแนน
คือพี่อะไม่ทำเพราะหมาหลับอยู่เหมือนกัน
มันหลับทั้งวันแล้วค่ะเวีย
หวานใจช่วยแม่หน่อย แม่ชนะแล้วชนะเพราะพ่อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะนี่อันนี้ฮันนี่อันนี้ happy thank you ออสขอบคุณพลอย
ขอบคุณคุณน้ำฝนคุณมูนแฮปปี้คุณเพนนีคุณไอซ์คุณน้ำฝน
คุณพี่
ขอบคุณนะ
คุณเอไคจี
ใหม่คุณ
คะทุกคน
ฟอร์เดอร์คุณชีมิ
น้ำคุณ
ฉันต้องเข้าไปดูใช่
งคุณน้องมี
คะ
ไหม
ใครให้การ์ดหมอก
ขอบคุณนะคะคุณชิกกี้
คุณรอยยิ้มเหรอ
ขอบคุณนะคะคุณฟ้า
คุณแต่คุณสบาย
ยา
โอ
สาว้
คุณน้ำฝนสุดยอดขอบคุณค่ะ
คุณ this is สม
คุณหนูกุ๊ก
คุณรอย
เวียขอบคุณ
เค
ยิ้มคุณแต่นะคะ
ทุกคนมีหมาน่ารัก
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ที่
ฉันต้องไม่เอาหมาฉันบ้างแล้วไม่ได้การแล้วหมาฉันหายไปไหน
คนไอตัวนี้มัน
ชอบอะชอบคนนี้พี่บูม
คนฮันนี่เหรอคนนี้ happy คนนี้
เออ
คนนี้นิสัยดีมาก
คนนี้ก็น่ารัก
แล้วอีกคนหนึ่งนิสัย
อยากเจอนะ
เขาเป็น
ไม่ดีเหรอ
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียหมด
น่ารักจังเลย ตัวเมีย
คนนี้กวนคนนี้คนนี้กวนมากตอนนี้ตัวเล็กแค่
คุณคุณน้ำฝนพอแล้วพอแล้ว
ตัวเล็กแค่เนี้ยขึ้นบันไดได้
เก่งมากเลยลูก
เอามีขอจุ๊บหน่อยขอจุ๊บได้ไหม
ขอจุ๊บได้ไหม แม่ขอจุ๊บ
อยากจุ๊บภูมิอ่ะ
ปิดหน้าแม่เร็วปิดปากแม่ปิดปากแม่
งงอยู่งง
คาเวียก็จะหลับในไลฟ์อย่างเดียวเลยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
ไหนจุ๊บได้ไหมจุ๊บจุ๊บหน่อย
มาโชว์บ้างลูกมาหมอโชว์บ้าง
คาเวียคือกลน่ะดูดิ
ใช่
เกลียดมาก
มาติภู
คนดีคาเวียเห็นคนดีไหมเพื่อนกันน่ะคนดี
อยากได้มาติภูอ่ะ
นี่ พี่ปอปอสวัสดีค่ะ
น่ารักมากน้องโฟมซื้อเลย
หมาทุกคนคือน้ำหนักน้อยคาเวียเราอ้วนสุดเลยลูก
สวัสดีค่ะคุณสุพิยาดูดู
หน้าหมาพี่บูมแบบอย่ายุ่งอ่ะ
มือจี้
ใช่มันไม่ให้มันไม่ให้เข้าใกล้ ไปอยู่กับหลวงพ่อนะถ้าดันหน้ามามีอ่ะ
นี่มิน
วัดว่างนะลูก
เจเจ เจเจ
ไปอยู่กับหลวงพ่อเลยนะ
เจเจ
เจเจมาเหรอเจเจ
เจเจ
เจเจ
โอ้ดูดิหมาคนอื่นให้จุ๊บแต่หมาเราอ่ะดูดิ
อะตลกอ่ะพี่บูมชอบ
ขอจุ๊บบ้างได้เปล่า
บอกหมาบอกว่าไม่เอาไม่ชอบกลิ่นสตอ
ดูดิ ไม่ให้จุ๊บ
หมาว่าตลกอ่ะพี่บูม
ขอจุ๊บหมาคนอื่นเขาได้จุ๊บ
ตลกอ่ะ
ดูหมาคนอื่นดิ มันนี่
ทำไมหมาบูมทำอย่างนั้นน่าตลกมากเลยอ่ะ
มันตลกมากพี่แพงแล้วดูหัวมันดิดูดิดูดิจะ
ขอจุ๊บนะ
แล้วมัน
นอน
ดูดิ
ทำหน้าแบบ
แม่ไป ปาก
เฮ้ยเธอตลกมาก
อย่างเงี้ย
ขอจุ๊บ
แล้วอีกตัวให้จุกไหม
ให้จุ๊บขอจุ๊บ ดูตัวนี้ไม่ให้
ตลกดูทำ
เออ
<laughs> ตลกอะ
ขอจุ๊บขอจุ๊บจริงๆขอจุ๊บขอจุ๊บขอจุ๊บ
ทำไมอ่ะเขาไม่ชอบให้จูบหรอ
เจเจเรียกแขกหน่อย
อุ้ยพี่แพงขายหมาปะเนี่ย
ดูดูดูชอบปะล่ะ ชอบปะล่ะ
พี่แพงมีหมาเยอะมาก
ชอบปะล่ะทุกคน ทุกคนขออภัยนะหมา หืมขังหน้า
น้องขี้อาย
ถ่ายหน้า <gasps> นี่ดมสตอเลย
เธอมันผลักหน้าเธอมันตลกมากเลย
มันตลก
ว่า
อ่ะ
มากเลยอ่ะอยากเจอตัวเนี้ย
แบบนั้นไม่จอยอ่ะ
ดูดิ แล้วยันแรงด้วยนะ
แล้วทำหน้าแบบ
แล้วยันทุกยันทุกคนนะพี่บูม
ทำหน้าแบบว่า ล
ไม่แน่นะ
ขอบคุณค่ะ
ยันทุกคนไหม ยันทุกคนไหมโอ้
เลือกเลือก
ดูดูดิดูดิ
ำแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติเราไลฟ์ TikTok แล้วเรามีสัตว์เยอะๆอะแล้วเราต้องเล่นกับเขาเบาๆนะ
ดูมันไม่ให้จริงๆอ่ะ
เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะโดนแบนว่าเราไปแบบทรมานสัตว์
พี่บูมทรมานสัตว์ทุกคนพี่บูมทรมานสัตว์
สัตว์ทรมานบูมอยู่
ตอนเนี้ยมันมันบอกว่าปล่อยเธอให้มันไปนอนเถอะมันหลับตาแล้วมันเอามือผลักเธออะ
พี่บูมาจริงๆหรือมันเหม็นกลิ่นสตอ
ไม่ไม่มีกลิ่นสตอก็ไม่ให้จุ๊บ
เธอมันละมันหลับแล้วมันหลับตาผลักหน้าเธอแล้วมันหลับตาแล้วมันผลัก
พี่ปั๊มขอบคุณค่ะ
ขอจุ๊บจริงๆขอจุ๊บอ่ะเดี๋ยวดูนะ
แล้วอะ
ถ้ายันหน้าหมามีอ่ะไปอยู่วัดไปอยู่กับหลวงพ่ออยู่กับหลวงพ่อเลยนะ
วัดว่างหลายวัดนะลูก
อยู่กับหลวงพ่อไปเลยนะไปอยู่กับหลวงพ่อ
ไม่ไหวจริงๆวันนี้สตอแม่แรงเกินไป
อยู่กับหลวงพ่อ
คือลูกฉันเล่นอยู่ข้างหลังดูดิ
มันเล่นกันน่ารักมากเลย
ทุกคนหมารักมากเลยอ่ะยกเว้นหมาบูอุ้ยขอจุ๊บ <laughs> จุ๊บได้แล้ว
โอ้
เอาหนี
พี่ปั๊มอุ้ยเจ็บเท้าพี่ปั๊มมีหลายอันเนาะทำไมพี่ปั๊มซื้อ
น่าง่วงมาก
ตลกอ่ะนาง
ไหนไหนแนะน้องคนนี้ชื่ออะไรของบูม
คนนี้ฮันนี่ ฮันนี่ไม่
ฮันนี่ฮันนี่
แต่ถ้าเป็นแฮปปี้อ่ะแม่ฟัดหนูเถอะ
จะนวดหน้า
แฮปปี้ คนนี้ชื่อซัม
แฮปปี้กับฮันนี่
โอ้ตายแล้วหมาฉันอ้าปากกว้างมากน่ากลัวอันนี้คือของรักของนาง
เจเจ
ของรักของนางควายเขียว
น่ารัก
ตาถลนแล้วลูก
ควายเขียว คาเวียร์คือนอนอย่างเดียวเลยเหรอโหอ่ะ
เนี่ยคนเนี้ย ดูทุกคนดูหน้านะคนเนี้ยนอนดึกเหมือนแม่ดูใต้ตาดิ
เฮ้ยแต่มันน่ารักมากเลยอ่ะเธอชื่อแฮปปี้ด้วย
มันเป็น marking ของเขาไหม
นอนดึกหนูนอนดึกอ๋อเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยรักแม่เห็นปะ
แม่บูริจี้อ่ะ
พอรักแม่
คนเนี้ยรักแม่ ใช่ไหม อืม
อ้าวพอใจ พอใจ
ของฮันนี่
เธอพอใจค่ะเป็นแผลแล้ววันนี้ฉันต้องทำการสละสละเสื้อตัดตัดแขนเสื้อเธอฉันตัดแขนเสื้อหมา
พี่หนู
เพราะว่าขาเป็นแผล
หนูมียาทาแผลนะพี่ ยาทาแผลหมา
ก็ทาอยู่แต่ว่ามันไม่หายดูดีเป็นแผล
นี่เนสขอบคุณครับ
สตาร์ฟมันมันง่วงแหละพี่ปูมันง่วง
มันง่วงมันหลับตา
เออ
ดูดีดูดีดูดีตลกอ่ะ ฮันนี่
หลับตาก่อนฮะใครเรียก
ฮันนี่ ฮันนี่
ใครเรียก
ฮันนี่
ให้นางนอนไหมล่ะ
นี่กินขนมไหม กิน
เธอ
น่าไง
ขนมไหม
ตลกมากหมาเธอ
หมาตัวตอนนี้จริงๆนิสัยมันก็ตลก
แต่ว่าตอนนี้พูดขนมปุ๊บหมาโฟมเนี่ยวิ่งมาเนี่ย
หน้ามัน
โทษทีลูกแม่แค่ล้อเล่น
แม่ใช่ไหม ทำหมันไหมของพี่โฟมทำหมันไหม
ทำเรียบร้อยแล้วค่ะทั้งสองตัว
ของพี่ยังไม่ได้ทำเลยอ่ะ
แล้วมันบุ๊บไหมมันอ้วนไหม
ไม่ไม่ค่อยเพราะโฟมจำกัดอาหารแบบว่าวันหนึ่งกินได้กี่กรัมอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือก็กำ
โอ้ยจริงเหรอ
นี่ตอน
กำกับ
ไม่
แรกก็ต้องเอา
แต่ว่า
ตลกเลยอะ
ไปทำเหมือนกันแต่ยังทำใจไม่ได้สงสารเขา
งงอ้วนมาก
บ้านบูมบูม
แต่ว่าอย่าไปถ้าทำแล้วอย่าไปทำแบบแก่นะพี่แพงมันต้องทำตอนที่มันแบบแข็งแรงอ่ะ
ใช่เดี๋ยวมันจะไม่ตื่น
น่าจะน่าจะสิ้นปีเนี้ยแหละน่าจะโดนซวบแล้ว
ของบูม ของบูมอาหารที่บ้านบูมเป็นแบบบุฟเฟ่ต์
อันนี้คือพันธุ์ยอร์กเชียร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่ยอร์กเชียร์อันนี้แก่แล้วอันนี้สิบขวบปีนี้สิบเอ็ดขวบแล้วค่ะ
แต่เขายังดูเด็กอยู่เลยอ่ะเขาดูไม่แบบ
ดูลิ้น เอาเก็บลิ้นอยู่นี้เอาลิ้นเข้าไปเอาลิ้นเข้าไป
โบโลน่าโบโลน่าโบโลน่าเอาเข้าไม่ได้
เอาลิ้นเข้าไปเดี๋ยวนี้
หนูเลี้ยงพันธุ์นี้พันธุ์ไหนคะ
อันนี้ชื่อคิดถึง
คิดถึงโอ้ยน่ารักโอแกนี่
คุณยาย
แกนนี่สิบเจ็ดแล้ว
อุ้ยแต่หน้าเด็กนะ
ไม่แลบลิ้นเหมือนกันเลย
เพราะว่านางไม่มีฟันแล้ว
นี่เหมือนกันเลยอันนี้ก็คือแบบว่าบางทีก็ลิ้นเบี้ยวเพราะว่าไปถอนฟันมา
อ๋อ
สงสารเขากินได้
อ๋อ
อุ๊ยวันนี้โบโลน่าโบโลน่าน้อยปกติจะยื่นออกมาเยอะ
แต่อาหารเปียกตอนนี้
อ๋อ
คน
สงสารยายให้ยายไปนอนไม่อยากแกล้งยายละ
บ้านเราก็อุ้ม
ดูนางคนดีมันจ้องจะแกล้งอยู่เห็นไหมชาลี
อยากจูบน้องมาก
พี่ซีโทโทสวัสดีค่ะ ทุกคนแบบมีหมาหมดเลยอะ
เออทุกคนเหมือนแบบมาไลฟ์แบบว่าประกวดหมา
เราเป็น pet lover กัน
โชว์หมาโชว์หมา ใช่อยากไปงานเพชรมากเลยอะแต่ว่า
ใช่ ไม่ชี
คนเยอะมากไม่ไหว
อันนี้ลิ้นเบี้ยวอยู่เนี่ยเห็นปะ
โอ้ย นี่คือสี่ทุ่มแล้วน้องๆน่าจะง่วงกันแล้วแหละ
เขาวายทู เคโฟมเขา วาย ทู เค
มันเบี้ยว
เขา วาย ทู เค เธอ
เปลี่ยนเอากลับไปก่อน
อันนี้คือใครคิดถึงหรือหวานใจ
นี่คือคิดถึงคุณยายเป็นคุณยายเหมือนกันเอาเก็บเข้าไป
ถึง
คิดถึงจะแลบลิ้นใช่ไหมจะได้จำไว้
ต้องคอยให้เขาเอาเอาเอาน้ำทาลิ้นเขานะเขาจะได้แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเขาจะได้ลิ้นไม่
แห้ง
ลิ้นไม่แห้ง
แห้ง ใช่
โอเคทุกคน
เออฉันยังใช้อยู่เลยนะ
เดี๋ยวจะลงแล้วเราครบเวลาแล้ว
มิ้น
โอเค
นี่มีการทำเวลาด้วย
ใช่จะโทรไปเมาส์กับเพื่อนต่อเมื่อกี้
เออได้
โอเคค่ะบ๊ายบายเดี๋ยววันหลังขอมาจอยใหม่
โอเคค่ะ ทุกคน
คุณไน
นะทุก
ออกเลย
นะทุกคนบ๊ายบาย
คน
ออกไปเลยนะ
เดี๋ยวไว้มาเล่นกัน
กูไนนะ
คะผมทำไม่
ใหม่
คะบ๊ายบายค่ะ
เป็น
บ๊ายบายค่
คุณโฟมคุณมีพี่
บ๊ายบายพี่
ะเดี๋ยวมาจอยใหม่วัน
บ๊ายบายค่ะ
แพง
หลัง
จ้าเดี๋ยวโทรไปเดี๋ยวโทรไป
ออกไปเลยทุกคนผมทำไม่เป็น